สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้ยายบุญรัตน์สิพามาเบิ่งต้นบักหุ่ง หุ่งติ่งค่ะเพื่อนๆ หรือว่าบักหุ่งตัวผู้ค่ะเพื่อนๆ <laughs> นี่ บักหุ่งแบบนี้ลักษณะนี้นี่คือบ่เป็นหน่วยเด้อพี่น้อง บ่เป็นหน่วย มันสิเป็นแต่ดอก แล้วก็เป็นติ่งๆ ลงมา ย้อยเป็นติ่งๆ ลงมากับใบ บ่มีหน่วยค่ะ บักหุ่งแบบนี้บ่มีหน่วยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวยายบุญรัตน์สิพาเบิ่งจ้ะเพื่อน บักหุ่งตัวผู้ มะละกอผู้ค่ะเพื่อนๆ มะละกอผู้ มะละกอตัวเมียนี่สิออกลูกอยู่ แต่มะละกอผู้นี่บ่ออกลูก มีแต่ดอกค่ะเพื่อนๆ เด้ ให้ดูค่ะเพื่อนๆ มะละกอ ต้นมะละกอผู้ค่ะ มันจะมีแต่ดอก เป็นติ่งออกมาค่ะ บ้านยายบุญรัตน์เอิ้นมะละกอติ่งค่ะ บ้านเพื่อนๆ เอิ้นมะละกอหยัง บอกกันแหน่เด้อจ้ะเพื่อนๆ มะละกอติ่งหรือมะละกอตัวผู้ค่ะ บ่มีลูกเด้อค่ะเพื่อนๆ มีแต่ดอก มันเป็นติ่งออกมาจั่งซี้ล่ะเพื่อนๆ ดอกมันติ่งน้อยๆ มะละกอตัวผู้ค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆ อันนั้นเป็นมะละกอตัวเมียเด้ กำลังออก เด้ นี่ตัวเมียค่ะเพื่อนๆ ตัวเมีย เด้ กำลังออกหน่วยเพื่อน
นี่นะ เขาเอาทางนั้นอีกหน่วย โอ้ย ตาย
นี่ค่ะ ทำยาได้ค่ะ เอาไปเป็นยาได้นะคะเพื่อนๆ เพิ่นเอาไปผสมเป็นยา ค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ กับยายบุญรัตน์พาแซ่บ <laughs> บาย